ดีค่ะ วันนี้เลาะหาเก็บบวบเด้อค่ะ อยู่ป่ามันค่ะ
โอ้โหอยู่บ่ได้ไว้พี่อยู่เดินไวกว่าเนาะ
มีไหมบวบ
เดี๋ยวหาไป
ขออยู่หาเลาะเบิ่งบวบกันค่ะ หาเบิ่งมีบ่เนาะบวบอู้นี่เด้ลูกหนึ่ง
โอ้พอได้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่ค่ะบวบ พอแล้วลูกหนึ่งค่ะนี่ค่ะบวบ ลูกงามๆค่ะ เอาไปต้มจิ้มเด้อค่ะ หาดูบวบก่อน
ตายหลายเลยว่าสมาตอนนั้นบ่ทันตายเลยเสียง ตอนนี้ตายหลายเลย
นู่นถ้าพูดลูกหนึ่ง
ว่าทันมีลงแล้ว
มันบ่มีเนาะ
บ่ค่อยหน่วยหลาย หรือว่าเขามาเก็บแล้ว ไหน มีไหม ย่างหาเก็บบวบด้วยค่ะ ไปแล้วลูกหนึ่ง มีบ่ บ่เห็นมีเนาะบวบ
บ่ค่อยดีเลย
เขามาเก็บเมดมั้ง
แม่มัน เก็บต้นมันมันจะเฮาเลย ทานมาแล้วก็เก็บเลยอะ บ่บวบมันนี่บ่ผมเขากินที่สี่
บ่เห็นมีค่ะ หน่วยบ่หลาย
มันบ่หลาย
มันจะหน่วย เขาแก่แล้วค่ะน่ะบวบ หน่วยแก่แล้วค่ะ
ว่ายังไงเนาะลูกสาว
เอาไหน
สาวคือ
ไหน
แก่หมดด้วย
เวลาแม่ไม่เคยมาหาแม่นี่ล่ะ
เคย
แมง แม่ไม่เคยหาไหมลูก
ค่ะ แก่หมดค่ะดูค่ะมึง
บ่มี
จะลูกแก่ๆ
ไปตึกแค่นี้
ก็มีเนาะ
บ่ค่อยมีมีแต่
ฮะ
เขาก็จิมาหาคือเฮานี่แหละ
นี่ อันนี้ก็หน่อยเกิน เอาไว้ก่อนค่ะ
เอาไว้หัวมัน
อายาเอฟ เออให้ไปเบิ่งนี่ได้เท่านี้
ต้มบ่ต้องต้มน้ำ
ต้มพอหมก
เข้ามาแล้ว
ค่ะเบิ่ง เท่าเมดบวบ น้อยเขามาเก็บแล้วนี่ บ่หน่วยบ่หลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็พอกินได้ค่ะนี่ ค่ะ เอาไปต้มจิ้มเด้อค่ะทางโคราชเนี่ยแบบนี้หลายค่ะบวบค่ะบวบ แซ่บเด้อค่ะ เอาไปพัดก็ได้ค่ะนี่ค่ะเขาอยู่ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะนี่ค่ะตามต้นมันอย่างนี้แหละค่ะ เก็บค่ะ เดินไปอีกจังหน่อย โอ้ ลก อย่างลกเลย นี่ค่ะ เก็บบวบเด้อค่ะมื้อนี้ ออกหากินค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ อยู่แบบนี้แหละค่ะ โอ้ได้พอต้มจิ้มแล้ว ได้พอต้มจิ้มแล้ว
บ่เอาติ
ปู่โชว์เอาไปทำไม
โชว์ดู
<laughs> เมื่อไรนี่ เมื่อไรนี่ปู่เมื่อไรนะ
ยัง หมดแล้ว
ไปกลับบ้าน เมื่อแล้วกลับบ้าน
นี่เรื่องนี้
ไหนเก็บให้เบิ่งดูเดี๋ยวเก็บไปแล้วเบิ่ง
เห็นบ่
เห็นแล้วค่ะเก็บปู่ ทางนี้ละปู่ดูยัง
ดูแล้ว
ไปกลับบ้าน ป่าโลกเด้อค่ะป่ามันค่ะ โอ้ย เดินรอหาบวบค่ะมื้อนี้ มาหลังจากมาตะกู้มันเด้อค่ะ มึง สุกหมด สาวอยู่มาตะกู้มันเด้อค่ะก็เลยลงหาบวบค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะติดตามสาวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ